สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมการ spoil หนังเรื่อง Malena ผู้หญิงสะกดโลก ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลย เริ่มเรื่องมาก็เป็นฉากการหาเสียงของพรรคคอมมิวนิสต์อิตาลี โดยมุสโสลินีได้ทำการประกาศสงครามผ่านวิทยุ จากนั้นก็เป็นฉากที่เรนาโตพระเอกวัยเยาว์ของเราได้ปั่นจักรยานเล่นท่ามกลางคนอิตาลีมากมาย โดยเขาได้ปั่นมายังชายหาดและขอเข้าร่วมแก๊งซิ่งจักรยาน โคตรเท่เลยจริงๆวัยรุ่น ซึ่งจริงๆวัยรุ่นพวกนี้มันก็ได้มาดักรอดูสาวที่หุ่นเชฟบ้าสุดสะเดวซึ่งเธอก็เป็นนางเอกของเรา มีชื่อว่ามาเลนา เพียงแค่เธอเดินผ่าน มันก็ทำให้เจ้าโลกของเรนาโตผงาดงำขึ้นมาได้ คิดแต่ชั่วเลยนะไอเด็กเวรแก๊งเด็กซิ่งพวกนี้ มันก็เที่ยวไล่ตามมาเลนาไปทั่วเลยทั้งวันเสน่ห์และความสวยของมาเลนา มันก็ทำให้เรนาโตนอนไม่หลับ จนจิตใจว้าวุ่นสุดๆเลยทีเดียว เช้าต่อมาแก๊งเด็กซิ่งก็ได้ไปที่ริมผา แล้วนั่งวัดขนาดจูกัน ว่าใครจะใหญ่สุดต่างคนต่างก็ขิงกัน จนคน spoil อยากจะงัดเอาไปฟาดหัวกันเลยจริงๆ ต่อมาเรนาโตไอหนูของเราก็ได้โดดเรียนแอบไปดักรอมาเลน่าที่ริมทะเล ไปนั่งได้ไม่นานมาเลน่าก็ออกมาและใช้ให้ไอหนูของเราไปซื้อบุหรี่ โดยเธอได้อ่อยไอหนูของเราด้วยการโยนเหรียญลงบนพื้น เพื่อให้ไอหนูเรนาโตได้เห็นขาอ่อนของเธอเบาๆฮันแน่จริงๆแล้วมันเป็นแค่จินตนาการของเรนาโตนะครับที่ฮอร์โมนกำลังว้าวุ่นพลุกพล่านกันเท่านั้น หลังจากนั้นไอ้หนูเรนาโตก็ได้ไปตัดกางเกงขายาว เพื่อที่จะทำให้เขาได้โตเป็นหนุ่มขึ้น และแน่นอนการกระทำที่แก่แดดของเขาสุดท้ายก็โดนพ่อไล่หัวจนขี้มูกโปกกันเลยทีเดียว แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ไอ้หนูเรนาโตของเราหยุดที่จะเป็นแมนไล่ดื่มสาวๆนะครับพอตกดึกมาเรนาโตก็แอบหนีออกจากบ้าน และแน่นอนสถานที่ที่เขาไปก็คือบ้านริมหาดของมาเลนาโดยที่เรนาโตได้แอบปีนต้นไม้แล้วเจาะรูผนังเพื่อซุ่มดูกิจวัตรประจำวันของมาเลนาหืยโรคจิตแต่เด็กเลยนะเนี่ย และสิ่งที่ไอ้หนูของเราเห็นก็มีแต่ของดีๆ ชุดซีทูบางๆ พร้อมกับร่องอกอันมหึมาของเธอ เช้าต่อมาไอ้หนูเรนาโตของเราก็ไปเสริมหล่อตัดผม แต่ barber ที่เขาไปก็มีเสียงนินทาถึงมาเลน่าอย่างมากมาย ต่อมาไอ้หนูเรนาโตก็ได้อัปเกรดพกอุปกรณ์การส่องไกลไปซุ่มดูกิจวัตรประจำวันของมาเลน่าอีกแล้ว จากเย็นจนถึงดึก และวินาทีแห่งการส่องก็ประสบผลสำเร็จ เมื่อมาเลน่าดันทำนมหกจนจุกโผล่บอกได้เลยว่าอย่างแจ่มเลยครับ แต่ความพีคมันไม่ได้อยู่แค่นั้น เพราะว่ายังมีทีเด็ดจากมาเลน่าอีกดอก คือเธอเปิดเพลงเต้นรำและแก้ผ้าทำเอาไอ้หนูเรนาโต้ของเราถึงกับต้องซื้อแผ่นเสียงเพลงที่มาเลน่าเต้นรำกลับไปนอนฝันเปียกต่อที่บ้านกันเลย ซึ่งจินตนาการของไอ้หนูเราเนี่ยก็ไม่ธรรมดา เพราะมันเห็นเป็นฉากที่มาเลน่าแก้ผ้าให้มันหื่นกามระยะเผาขนกันเลยครับ เด็กดีเด่นสุดๆเลยเย็นต่อมาไอ้หนูเรนาโต้ของเราก็ไปดักรอมาเลน่าพร้อมกับแก๊งซิ่งอีกเช่นเคย แต่ว่าวันนี้ไอ้หนูของเราก็ฟอร์มเนียนทำเป็นขอตัวกลับก่อน แต่ความจริงแล้วไอ้หนูของเรามันแอบตามมาเลน่าต่อ เรียกได้ว่าเธอไปไหนมันไปด้วย ชีวิตนี้เรียนไม่ต้อง มันต้องบ้ากามสิ ถึงจะดีอนาคตของชาติสุดๆ ซึ่งไอการตามมาเลน่าไปทุกที่ มันก็ได้ทำให้เรารู้ว่าผู้ชายเมืองนี้บ้ากามกันทุกคนเลยนะครับ เพราะมันไม่ได้มีแต่ไอ้หนูเรนาโต้ที่โดนตกสะกดใจ แต่เสน่ห์ของเธอมันทำให้ชายทั้งเมืองพร้อมเสียสละน้ำกามถึงแม้ว่าเมียจะฆ่าตายก็ยอมโอ้โหสยองจริงๆสนับสนุนโดย GD Fish เกมยิงปลาที่มากกว่าเกมยิงปลาเล่นไม่อั้นฝากไม่มีขั้นต่ำ Line @gdfish หลังจากที่ไอ้หนูเรนาโตตามอยู่นานในที่สุดมาเลน่าก็มาหยุดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งและเธอก็ได้เข้าไปข้างในนั้นซึ่งมันทำให้หนูของเราถึงกับเซ็งสุดๆจนถึงขนาดไปดูหนังก็ยังเก็บไปคิดจินตนาการตามจากนั้นระหว่างที่ไอ้หนูเรนาโตเอาจักรยานไปซ่อมมาเลน่าเธอก็ได้เดินผ่านมาพอดีไอ้หนูของเราก็รีบคว้าจักรยานปั่นตามซึ่งขากลับนี้ไอ้หนูของเราต่างก็เห็นบรรดาสาวๆทั้งเล็กทั้งใหญ่ต่างก็ดูถูกนินทาเธอกันเป็นชุดๆด้วยความทนไม่ไหวและอยากรู้ว่ามาเลน่าไปที่บ้านหลังนั้นทำไมไอ้หนูเรนาโต้ของเราก็เลยแอบปีนตามขึ้นไปเพื่อสืบหาความจริงจนในที่สุดไอ้หนูของเราก็พบว่าแท้จริงแล้วมาเลน่ามารับจ็อบเป็นแม่บ้านให้กับครูสอนหนังสือของเขาก็เท่านั้นซึ่งไอ้ครูสอนหนังสือของเขาเนี่ยก็เป็นพ่อของมาเลน่านะครับและมันก็ทำให้หนูของเรายิ่งคลั่งไคล้หนักขึ้นไปอีกจนถึงขนาดกลับมาที่บ้านแล้วก็ยังไม่หยุดสโตกจินตนาการไม่หยุดหย่อนโตกจนเตียงสั่นอิดเอียดเลยอึดจริงๆเช้าต่อมาก็มีข่าวสุดเซอร์ไพรส์ช็อกไอ้หนูของเราอีกเมื่อทั้งโรงเรียนลือกันให้แซดว่าผัวของมาเลน่าตายในสงครามแล้วมันก็ทำให้หนูของเรารีบดิ่งไปยังบ้านของมาเลน่าทันทีแต่ก็ไม่เจอตัวเธอหลังจากนั้นชาวบ้านก็มารวมตัวกันเพื่อไว้อาลัยต่อการจากไปของผัวมาเลน่าและก็แน่นอนไอ้หนูเรนาโตของเราก็ไม่พลาดงานนี้ซึ่งมันก็ทำให้เขาได้รู้ว่าทั้งเมืองต่างก็ยินดีที่มาเลน่าได้เป็นโสดเต็มตัวแล้วมันก็ทำให้หนูของเราอยากที่จะตามหาตัวมาเลน่าเพื่อปลอบโยนต่อการสูญเสียของเธอและในทันทีที่หนูของเราได้เจอมาเลน่านอนร้องไห้อยู่ในบ้านของพ่อของเธอไอ้หนูของเราก็รีบเดินไปปลอบและจูบพร้อมกับให้คำมั่นว่าขอโตอีกนิดจะรีบไปเซ้งต่อมันทันที จิตใจของเองช่างแน่วแน่ยิ่งนักจากนั้นไอ้หนูของเราก็ไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟเมื่อได้ยินว่าใครมานินทามาเลน่ามันก็จะทำการถุยน้ำลายลงแก้วให้แขกได้แดกทันทีไม่เว้นแม้แต่สาวใหญ่ก็จะโดนสาวไอ้จอนออกมาฉี่ใส่กระเป๋าทันทีหากได้ยินใครมานินทามาเลน่าเรียกได้ว่าได้เจอทีเด็ด99แน่นอนไอเด็กเวรคนนี้มันแสบชะมัดหลังจากนั้นไอ้หนูเรนาโตก็ได้ไปโบสถ์เพื่อขอให้พระเจ้าช่วยปกป้องมาเลน่าจากคำนินทาของชาวบ้านหลังจากนั้นไอ้หนูก็ไปปั่นจักรยานเล่นจนมาพบว่ามาเลน่าทำธุระในเมืองแต่ก็ยังได้ยินเสียงคนนินทาอยู่ไอ้หนูของเราก็เลยปาหินใส่ร้านนั้นซะเลยซึ่งมันก็โดนคนแถวนั้นไล่หวดอยู่นะครับแต่ด้วยความไวก็หลบตีนชาวบ้านไปได้และมันก็รีบปั่นจักรยานมุ่งตรงไปยังบ้านริมหาดของมาเลน่าทันทีเมื่อไปถึงก็ได้เห็นว่าเธอกำลังตกอยู่ในอาการซึมเศร้าเมื่อเห็นทางสะดวกไอ้หนูเรนาโตก็รีบไปคว้ากางเกงในของมาเลน่ามาเลยทันทีพอกลับมาถึงบ้านแล้วพี่แกก็จัดการซ่อมเตียงแล้วหยิบกางเกงในสีดำของมาเลน่ามาดมสูดแล้วสูดเล่าพร้อมกับผ้าสโตกในตำนานพอถึงเช้าไอ้หนูของเราก็ดวงแตกสุดขีดเมื่อพ่อของมันได้เข้ามาปลุกแต่กลับเจอกางเกงในของมาเลน่าครอบหัวอยู่มันก็เลยโดนพ่อลงโทษแบบจัดหนักขังแปดกันเลยทีเดียวแต่ขังได้ไม่นานไอ้หนูของเราก็ออกมาพังงาดข้างนอกและทันทีที่อิสรภาพมันก็รีบดิ่งตรงไปยังบ้านริมหาดของมาเลน่า แต่ระหว่างทางไอ้หนูเรนาโตก็พบว่ามีทั้งรถทั้งมอเตอร์ไซค์ขับผ่านบ้านของมาเลนาไม่เว้นแม้กระทั่งคนเดินก็เดินกันอย่างสนุกคึกคักเช้าต่อมาไอ้หนูของเราก็ไปเรียนหนังสือขณะที่ครูกำลังสอนก็มีคนเอาจดหมายมาให้ครูซึ่งมันมีคนเขียนจดหมายให้ร้ายมาเลนาผู้เป็นลูกสาวในทางที่ไม่ดีจนทำให้ครูเศร้าต้องเดินออกจากการสอนทันทีและเพื่อนของไอ้หนูเรนาโตก็ได้เปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดให้กับเพื่อนในห้องด้วยความคลั่งรักและต้องการปกป้องชื่อเสียงของมาเลนาไอ้หนูของเราก็จัดการกระทืบสั่งสอนไปหลังจากนั้นมันก็รีบไปที่บ้านของมาเลนาทันทีซึ่งมันก็ทำให้เราได้เห็นว่ามีคนมากมายมาหามาเลนาในยามวิกาลแถมยังมีการทะเลาะกันอีกด้วยเอาแล้วไงไอ้หนูมีศัตรูหัวใจอยู่เยอะเลยเช้าต่อมาเรื่องราวของมาเลนาก็กลายเป็น Talk of the Town กันเลยทีเดียวขณะไปหาพ่อพ่อก็ปิดประตูไม่ยอมให้เข้าบ้านเรื่องราวในครั้งนี้ของเธอเฉามากจนถึงขั้นต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเลยพวกชาวบ้านรวมทั้งไอ้หนูของเราก็ตามมาฟังการให้การซึ่งสุดท้ายแล้วเธอก็พ้นมลทินทุกข้อกล่าวหาตกเย็นไอ้หนูของเราก็ไปถ้ำมองมาเลน่าอีกเช่นเคยซึ่งครั้งนี้ไอ้ทนายบ้ากามก็อยู่เต้นรำด้วยแถมมันยังจับมาเลน่าไปดื่มเป็นค่าตอบแทนทำเอาไอ้หนูเรนาโตตกต้นไม้กันเลยทีเดียวเช้าต่อมาไอ้หนูของเราก็ไปโบสถ์ด้วยความโมโหที่ขอพรต่อพระเจ้าแล้วแต่พระเจ้ากลับไม่ทำตามสัญญามันก็เลยจัดการทุบแขนรูปปั้นซะอย่างโหดเลยครับพี่น้องหลังจากนั้นไอ้หนูของเราก็ได้ไปดูหนังแต่ครั้งนี้มันก็ได้ขยับไปนั่งใกล้เจ๊ผมทองซึ่งไอ้เจ๊ผมทองคนนี้เธอก็เป็นแกงกะหรี่นะครับและก็เหมือนว่าไอ้เจ๊ผมทองแกจะรู้งานก็เลยจับไอ้หนูของเราสโตกซะอย่างนั้นฟินเลยสิเวนตกเย็นมามันก็ยังไปถ้ำมองมาเลน่าอีกเช่นเคยและครั้งนี้มันก็ทำให้ไอ้หนูของเราเศร้าสุดๆเมื่อได้เห็นไอ้ทนายบ้ากามเข้าบ้านมาเลน่าอีกแล้ว น่าสงสารจริงๆเช้าต่อมาเมื่อไอ้หนูของเราไปเรียนจิตใจของเขาก็ยังเฝ้าคิดถึงมาเลน่าจนเหม่อลอยมองครูสาวเป็นมาเลน่าและถามไปว่าทนกับไอ้ทนายบ้ากามนั้นได้ไงครูสาวก็เดือดจัดสิครับเรียกถามอะไรก็ไม่รู้ไล่ไอ้หนูของเราออกจากห้องเรียนไปต่อมาไอ้หนูของเราก็ได้ไปตัดกางเกงขายาวสักทีซึ่งไอ้กางเกงขายาวเนี่ยเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ว่าไอ้หนูของเราได้โตเป็นหนุ่มซะแล้วจากนั้นมันก็ได้ทำการถ้ำมองมาเลน่าอีกครั้งและก็ได้ข่าวดีเมื่อไอ้ทนายบ้ากามไม่สามารถแต่งงานกับเธอได้เพราะแม่ของมันไม่อนุญาตอะไรกันครับเนี่ยแก่จนหำยานแล้วแม่ยังไม่ให้แต่งงานอีกโคตรงงข่าวนี้กระจายออกไปอย่างรวดเร็วคนทั้งเมืองต่างกลับมาแซวเธออีกครั้งในระหว่างที่หนูของเรากำลังติดตามชีวิตของมาเลน่าก็มีฝูงบินมาทิ้งระเบิดจนเมืองกลายเป็นซากเลยเหตุการณ์นี้ก็ทำให้พ่อของมาเลน่าไปสู่ลิขิตชีวิตโคตรเศร้าได้อีกจากนั้นไอ้หนูของเราก็จัดการถ้ำมองเธออีกโดยครั้งนี้มาเลน่าได้ตัดผมของตัวเองจนสั้นและชำระล้างร่างกายพร้อมกับเปลือยท่อนบนให้เราได้เห็นนมแบบเต็มๆระหว่างที่กำลังถ้ำมองอยู่ก็มีนายทหารคนหนึ่งมาหาพร้อมกับเอาของกินมาให้และจัดการดึมมาเลน่าแบบแรงสุดปลอกซึ่งตอนนี้มาเลน่าต้องยอมเสียตัวเพื่ออาหารแล้วเพราะเธอไม่มีจะแดกจึงจำใจยอมและมันก็ทำให้หนูของเราช้ำใจสุดๆเช้าต่อมาขณะที่หนูของเรากำลังเดินเศร้า มาเลน่าก็ปรากฏตัวพร้อมกับลุคใหม่ที่แซ่บกว่าเดิมจนคนทั้งเมืองต้องหยุดมองขนาดไปจุดบุหรี่ยังมีคนจุดไฟให้เป็น10ร้อนไหมล่ะหน้าน่ะซึ่งไอ้ลุคใหม่นี้มันก็ทำให้หนูของเรารีบกลับบ้านไปสโตกจนพ่อของมันต้องไหว้ขอพรต่อพระเจ้าเลยทีเดียวในตอนนี้มาเลน่าได้กลายเป็นแกงกะหรี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องแปลกใจนะครับที่เธอทำอาชีพนี้เพราะคนในเมืองไม่มีใครช่วยเหลือเธอเลยไม่ให้งานเธอทำและมันก็ทำให้หนูของเราถึงกับช็อกสุดๆป่วยหงอยแดกไปหลายวันจนแม่ของมันคิดว่าผีเข้าพาไปรักษาแทบทุกที่ก็ไม่หายในที่สุดพ่อของมันก็หาวิธีจนได้โดยการพาไปตีหม้อซึ่งในสถานที่ค้ากามแห่งนี้ก็มีบรรดาตัวท็อปแถวหน้ายื่นนมส่งเต้าเข้าประกวดแต่ละคนลีลาจัดจ้านมากจนไอ้หนูเลือกไม่ถูกเลยสักคนกล้องแม่งก็หมุนจนคน spoil ปวดหัวซึ่งสุดท้ายแล้วสาวผมดำก็สามารถคว้าพรหมจรรย์ของไอ้หนูเรนาโต้ของเราไปได้ก่อนขึ้นห้องสู้สังเวียนพ่อของมันก็ได้ให้กำลังใจว่าสู้ๆนะลูกช็อตนี้สู้ตายขาเต้าแน่นอนจากนั้นสาวผมดำก็พาไอ้หนูของเราไปขึ้นเขียงซีดอุยซีดอุยกันเลยทีเดียวอ่ะหลังจากนั้นสงครามในเมืองก็จบลงเป็นการเฉลิมฉลองของคนในเมืองอย่างบ้าคลั่งและสาวเล็กสาวใหญ่ในเมืองนี้ก็ต้องการปิดบัญชีแค้นกับมาเลน่าด้วยเหตุผลว่าเธอเป็นแกงกะหรี่และหว่านเสน่ห์ให้ผู้ชายในเมืองและบาทาลูกพัดของสาวๆในเมืองต่างระดมไปที่เบ้าหน้าของมาเลน่าเท่านั้นยังไม่พอเธอยังถูกจับกล้อนผมจนเสียทรงเก็บทรงไม่อยู่น่าสงสารจริงๆหลังจากที่รอดชีวิตจากสหบาทามาได้มาเลน่าก็หนีออกจากเมืองนี้โดยที่หนูของเราก็มาส่งอีกเช่นเคยต่อมาไม่นานผัวของมาเลน่าซึ่งรอดชีวิตจากสงครามและกลายเป็นคนพิการแขนขาดก็ได้กลับมาที่บ้านโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าชาวเมืองทำอะไรกับเมียเขาไว้บ้างแถมตอนนี้บ้านของเขาได้กลายสภาพเป็นที่อพยพของชาวเมืองไปอีกไอ้หนูของเราก็ทนไม่ได้จึงส่งจดหมายเพื่อบอกความจริงและสถานที่ที่มาเลน่าอยู่ซึ่งหลังจากนั้นผัวของมาเลน่าก็รีบออกเดินทางตามหาเมียทันที1 ปีต่อมาผู้คนในเมืองต่างก็ตกตะลึงเมื่อมาเลน่าและผัวของเธอได้กลับมายังเมืองนี้อีกครั้งซึ่งการกลับมาครั้งนี้คนในเมืองต่างก็ทักทายและให้เกียรติเธอราวกับว่าไม่เคยมีเรื่องในอดีตกันมาก่อนและหนังก็จบลงที่หนูของเราไปช่วยมาเลน่าเก็บส้มที่หล่นบนพื้นอยู่และทำการบอกลาสาวที่เขาหลงรักมาโดยตลอดซึ่งเรื่องนี้ก็ให้เรารู้ว่าอย่าตัดสินใครที่ภายนอกถ้าหากคุณไม่รู้จักเขาดีพอและพวกคุณล่ะครับคิดอย่างไรลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ